ถ้าเราต้องโต้ตอบหรือพูดคุยกับคนที่ใช้อารมณ์เป็นหลัก เราจะจัดการอย่างไร วันนี้ก็จะมีเทคนิคการจัดการอารมณ์หรือว่าการโต้ตอบกับคนที่ใช้อารมณ์ มีวิธีจัดการได้ง่ายๆใน หก เทคนิคนี้นะคะ เทคนิคที่หนึ่ง ปล่อยผ่านความเห็นที่ใช้อารมณ์นำ เวลาที่มีการโต้แย้งคนส่วนใหญ่มักจะใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล ยิ่งได้รับการกระตุ้นอารมณ์มากเท่าไหร่ ค่านิยมส่วนตัว นิสัยและประสบการณ์ชีวิต ก็จะถูกเปิดเผยออกมามากเท่านั้น เวลาที่มีข้อโต้แย้งไม่ว่าจะเป็นความเห็นที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง หากใช้อารมณ์มากเกินไป ความคิดเห็นนั้นก็จะสูญเสียความน่าเชื่อถือ และถูกมองว่าโต้แย้งโดยใช้อารมณ์เป็นหลัก เวลาที่มีข้อโต้แย้งกัน สิ่งสำคัญคือนำอารมณ์และค่านิยมของตัวเองออกมาแสดงเป็นคำพูดที่เป็นเหตุเป็นผล หรือคำพูดที่ผ่านการคิดไตร่ตรองอย่างสุขุมรอบคอบแล้ว เป็นการเปลี่ยนอารมณ์มาเป็นการแสดงออกอย่างมีเหตุผลและเวลาที่คู่สนทนาใช้อารมณ์ เราก็ไม่ควรที่จะตามจี้ลงไปอีกจะดีที่สุด เพราะว่าอารมณ์จะทำหน้าที่แบกปัญหาที่ลึกที่สุดเอาไว้ ถ้าไปแตะก็อาจจะถูกคู่สนทนาโกรธ และบางครั้งอาจจะทำให้เกิดบาดแผลลึกในใจของเขาก็ได้ วิธีที่จะช่วยได้ก็คือฟังค่ะ ฟังอย่างตั้งใจและไม่พยายามแตะประเด็นที่ก่อให้เกิดปัญหา และพยายามออกความเห็นอย่างสุขุมรอบคอบที่สุด เทคนิคที่สอง เลือกที่จะไม่โต้แย้งและพยายามเงียบเอาไว้ ถ้าไม่ไปโฟกัสกับความผิดเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้ว่าจะเห็นจุดผิดในงานก็ตาม เวลาที่เราพูดคุยก็ไม่ควรยึดติดกับคำพูดผิดเล็กๆน้อยๆของฝ่ายตรงข้าม สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การพยายามดูให้ออกว่าคู่สนทนาต้องการสื่อสารเรื่องอะไร ในขณะที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็อย่าเอาแต่สนใจเรื่องที่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ คู่สนทนาจะมองคุณไม่ดี และอาจจะทำให้ไม่อยากพูดเรื่องที่เราอยากให้เขาพูดได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่ถกเถียงกัน ต้องเปิดโอกาสให้คู่สนทนาพูดด้วย การเงียบในเรื่องยิบย่อยนั้นเป็นการแสดงออกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญที่จะต้องโต้แย้ง เวลาที่เจอคนโต้แย้งด้วยอารมณ์ คุณอาจจะมองว่าถ้าไม่ใช้อารมณ์ก็ไม่มีทางที่จะได้เปรียบสิ ก็ได้เหมือนกันนะคะ บางครั้งความเงียบก็เป็นวิธีการโต้ตอบที่ดีอย่างหนึ่งเช่นกัน เทคนิคที่สาม ทำเป็นไม่สนใจ โดยวางสถานะเหนือกว่า เมื่อเกิดการโต้แย้งบางครั้งเราอาจจะเสียเปรียบ เพราะว่าคู่สนทนาอาจจะจี้มาตรงจุดอ่อนของเรา เราก็แค่เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นการไม่สนใจก็เป็นวิธีการจัดการสิ่งที่จะกลายเป็นประเด็นโต้แย้งขึ้นได้ แต่การเงียบบางครั้งก็อาจจะทำให้โดนโจมตีได้เหมือนกัน ลองปรับจากการเงียบมาเป็นการพูดหรือการแสดงออกในลักษณะว่าพูดอะไรเนี่ยจะมาถกเถียงกันเรื่องไร้สาระอย่างนี้เหรอ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม่สนใจ เทคนิคที่สี่ ไม่ตอบโดยอ้างว่าเป็นความลับ เวลาเจอเรื่องก้ำกึ่งว่ามันเป็นความลับหรือไม่เป็นความลับ เราควรพูดให้น้อยที่สุด เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ข้อมูลหลุดออกไปได้โดยไม่เจตนา เราสามารถปฏิเสธการตอบคำถามไปตรงๆว่า ข้อมูลในส่วนนี้ฉันต้องรักษาเป็นความลับ ไม่สามารถตอบได้จริงๆนะคะ เทคนิคที่ห้า อ้างเหตุผลเพื่อถ่วงเวลาในการตอบ เวลาเจอเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการจัดการ แล้วถูกจี้ถามให้ตอบ เราอาจจะใช้คำว่า ตอนนี้ไม่มีเอกสารในมือค่ะ จึงตอบเรื่องนี้ไม่ได้ ขอเวลาตรวจสอบ หรือให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ตอบนะคะ ตอนนี้เขาไม่อยู่ ยังไม่สามารถตอบได้ค่ะ ก็อาจจะเป็นการถ่วงเวลาเพื่อคิดหาวิธีการจัดการโดยไม่ทำให้คู่สนทนาโกรธหรือว่าสงสัย แต่เราก็ควรจะกล่าวขอโทษคู่สนทนาด้วย และแจ้งว่าจะรีบตรวจสอบและจะแจ้งกลับโดยเร็ว เทคนิคที่หก ไม่ตอบณตอนนั้นแต่เลื่อนไปตอบภายหลัง เราอาจจะกล่าวกับคู่สนทนาหรือลูกค้าว่าขอพิจารณาก่อนนะคะ ขอตรวจสอบข้อมูลก่อนแล้วจะให้คำตอบนะคะ หรือขอตอบกลับเป็นลายลักษณ์อักษรในภายหลังนะคะ อธิบายเหตุผลว่าที่เราไม่ตอบเพราะอะไร เช่น เพราะว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน จึงจำเป็นต้องขอตรวจสอบก่อน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด เทคนิคการพูดอย่างไรให้ชนะคนที่ใช้อารมณ์โกรธตอนเลิกตอบ พอจะสรุปเป็นประเด็นได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ถึงคู่สนทนาใช้อารมณ์ แต่เราต้องพยายามสุขุมและคอยดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งไว้ สอง ไม่จี้ไปที่ความผิดเล็กน้อยของอีกฝ่าย เพราะเป็นการแสดงความเป็นผู้ใหญ่อย่างหนึ่ง สาม การทำเป็นไม่สนใจเรื่องที่อีกฝ่ายพูดนั้นสามารถเลี่ยงการโต้ตอบได้ สี่ ถ้าใช้ประเด็นว่ามีหน้าที่ต้องรักษาความลับก็อาจจะเลี่ยงไม่ตอบคำถามที่ทำให้เสียเปรียบได้ ห้า แค่บอกว่าไม่มีเอกสารในมือหรือคนรับผิดชอบไม่อยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องตอบในทันที หก เวลาที่ไม่สามารถตอบกลับณขณะนั้นได้ ให้นำเรื่องไปตรวจสอบแล้วค่อยตอบกลับในภายหลัง ซึ่งมันจะเกิดผลดีได้มากกว่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง เอ วา Inspire นะคะ สวัสดีค่ะ